อย่าเซ็นถ้ายังฟังคลิปนี้ไม่จบ ประสบอุบัติเหตุทางรถแล้วเราเป็นฝ่ายถูก คู่กรณีและประกันของเขายื่นข้อเสนอและให้เซ็นสัญญาประนีประนอมยอมความ อย่าเซ็นถ้ายังไม่หายดีแล้วไม่ได้เรียกค่ารักษาพยาบาลที่อาจจะมีในอนาคต ค่าใช้จ่ายอย่างอื่น เช่น ค่าเดินทางของคนเจ็บและผู้ดูแล ค่าขาดรายได้ระหว่างหยุดรักษาตัวทั้งที่โรงพยาบาลและที่บ้าน ค่าขาดความสามารถในการประกอบอาชีพในอนาคต ค่าทนทุกข์ทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ ค่าขาดประโยชน์จากการไม่ได้ใช้รถ อย่าเซ็น เพราะหากเราเซ็นไปแล้วจะไม่สามารถเรียกร้องอะไรได้อีก เนื่องจากในเอกสารได้ระบุไว้ว่า หากข้าพเจ้าได้รับเงินเป็นจำนวนที่ระบุข้างต้นถูกต้องเรียบร้อยแล้วตั้งแต่วันที่ทำสัญญาฉบับนี้ ข้าพเจ้าขอให้สัญญาว่าไม่ติดใจจะว่ากล่าวเอาความทั้งทางแพ่งและทางอาญาต่อผู้กระทำผิดในทางคดีโดยเด็ดขาดอีกต่อไป ดังนั้นคิดให้ถี่ถ้วนเรียกร้องให้ครบ และวันที่จะได้รับชดใช้ต้องไม่นานจนเกินไป ด้วยความห่วงใยครูเอ๋ วัชราวลี ประกันภัยอุ่นใจให้มืออาชีพดูแล